สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ พี่ๆ แล้วก็คุณผู้ชมทุกท่านเลยค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel หนูเล็กรถมือสองคัดรถสวยคุณภาพเกรด เอ วันนี้พามาอัปเดตตัวรถราคาเบาให้ชมกันอีกแล้วนะคะ ก่อนชมคลิปกดไลค์กดแชร์ Subscribe ติดตามให้หนูเล็กด้วยค่ะ นะเดี๋ยวหนูเล็กจะให้ดูรถหลากรุ่นค่ะรุ่นกันไปนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวเริ่มกันที่คันแรกเลยเพื่อจะได้ไม่เป็นการเสียเวลานะคะสำหรับคันแรกคันนี้ค่ะ สาย H นะคะ Honda สาย H Honda Jazz หนึ่งจุดห้า V Plus ปี สองพันยี่สิบเอ็ด รถเพิ่งเข้ามาใหม่ๆ สดๆ ร้อนๆ เลยนะคะ ใครหารุ่นนี้อยู่เข้ามาจัดได้เลยค่ะ เพราะว่ารุ่นนี้เข้ามาไม่นานออกแล้วแน่นอนต้องออกแน่นอนนะคะ ราคา สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท Honda Jazz รถอเนกประสงค์เครื่อง พันห้าร้อย ที่วัยรุ่นชอบใช้งานดีจริงๆนะคะ ตัวรถเนี่ยให้ความอเนกประสงค์สุดๆเลยผ่อน rate ประมาณ แปดพัน นะคะสำหรับ V Plus คันนี้ ด้านหลังมีเซ็นเซอร์มาให้เสารับสัญญาณให้แบบ shark fin ค่ะ รอบคันสวยมากๆ ไฟก็เป็นไฟ แอล อี ดี ไฟเดิมแท้โรงงานนะคะเหลี่ยมสันตัวรถครบชัดเจนไม่มีรอยบุบหลักยิ้ม สี่แสน เท่าไหร่นะหนูเล็กลืม สี่แสนห้าหมื่นใช่ไหมสี่แสนสามหมื่นเก้าพัน สี่แสนห้าหมื่นเก้าพันนะจ๊ะอย่าสับสนกับหนูเล็กนะ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะคันนี้ ถัดมาค่ะ Toyota Vios นะคะ Vios คันนี้ได้เป็นปี สองพันยี่สิบสอง ค่ะ หนึ่งจุดห้า เอ็น ที เลขไมล์เก้าหมื่นเก้าพัน ค่ะ รถปลดระวางหน่วยงานสีบรอนซ์เงินเข้าศูนย์ตรงเช็คประวัติศูนย์ได้นะคะ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ คันนี้เครื่อง พันห้าร้อย เหมือนกัน แต่บอดี้ไม่เหมือนกันนะคะ เครื่องเท่ากันแต่บอดี้ไม่เท่ากัน ใครที่ชอบแบรนด์ Toyota อยู่นะคะ Vios ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่น่าสนใจค่ะ เอ็น ที ไม่มีอะไรหวือหวาค่ะไม่มีอะไรหวือหวาเลยใช้งานได้ง่ายๆเลยค่ะล้อกระทะภายในเบาะผ้านะคะ แต่ที่แน่คือได้รถปีใหม่สุดๆ แล้วก็เป็นรถที่เข้าศูนย์ตรงตลอดนะคะ คันนี้ผ่อน rate ประมาณ หกพัน กว่าบาทจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลย ถัดมาค่ะ หนึ่งจุดห้า มิดคันนี้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ เลขไมล์อยู่ที่แสนห้านะคะ ตัวมิดคันนี้ ราคา สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ขออนุญาตอัพเพิ่มขึ้นมา สองหมื่น บาท เนื่องด้วยเป็นตัวมิด ไฟหน้าเขาจะให้เป็นไฟโปรเจคเตอร์พร้อมไฟ daytime running light ข้างในได้เบาะหนัง แล้วก็ได้หน้าจอทัชสกรีนกล้องมองหลัง แอร์ Auto นะคะ ออปชันได้เยอะนะ แล้วก็ด้านหลังมีเซ็นเซอร์ให้ สอง จุดพร้อมกับตัวกล้องมองหลังที่จัดมาให้แล้วเรียบร้อยด้วย ถัดมาค่ะ คันนี้ Toyota Yaris สีนี้ไม่ซ้ำใครแน่นอนค่ะ สีน้ำเงินแต่ไม่ได้น้ำเงินเข้มอะไรขนาดนั้น หนึ่งจุดสอง Sport ปี สองพันยี่สิบสอง เลขไมล์สองหมื่น เป็นโฉมก่อนที่จะเป็น All New นะคะ คันนี้ Yaris หนึ่งจุดสอง Sport ค่ะ ไฟหน้า แอล อี ดี นะคะ สปอตไลท์คู่หน้ามีมาให้ล้อแม็กได้สี two-tone รับมากับกระจกมองข้างสีดำ พร้อมไฟเลี้ยว ติดฟิล์มติดกล้องมาให้เรียบร้อยกระจกพาร์ทเดิมโรงงานมือเปิด ได้สีเดียวกันกับตัวรถค่ะ รอบคันสีเดิมเนียนมากๆเลยนะคะ ติดสเกิร์ตมาให้แล้วด้วยค่ะด้านหลัง กล้องท้ายมีกล้องถอยหลังมีนะคะ หน้าจอทัชสกรีนมีค่ะแอร์ออโต้เกียร์ออโต้นะคะ เบาะหนังด้วยข้างใน คันนี้ สี่ แสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อน rate ประมาณ เจ็ดพัน นะคะ รายได้ หมื่นห้าพัน ซื้อคนเดียวจบ ถัดมาค่ะ Toyota Yaris ห้า ประตู Hatchback คันนี้ได้เป็นตัว หนึ่งจุดสอง อี ค่ะ สวยนะ สีแดงว่าไปปี สองพันสิบแปด ค่ะ ราคา สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อน ห้าพัน นะคะ ยิ่งถูกขึ้นทุกที ผ่อน ห้าพัน รายได้ขอหมื่นหนึ่ง ถ้ามีเครดิตซื้อคนเดียวจบ ถ้าไม่มีเครดิตขอคนกู้ร่วม เอาแบบตรงๆเลยนะคะ เครดิตดีไม่ใช้เงินดาวน์ค่ะ จัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลย ผ่อน rate ห้าพัน เท่านั้น ผ่อนพอๆกับรถมอเตอร์ไซค์เลยพี่ๆนะ ใครหารถเก๋งไว้ใช้งานผ่อนเบาๆแบบนี้นะคะ ยาริสก็เป็นอีกคันที่น่าสนใจนะคะผ่อน ห้าพัน ย้ำนะ ผ่อน ห้าพัน รายได้ หนึ่งหมื่น ถ้ามีเครดิตไม่ใช้คนค้ำ ถ้าไม่มีขอคนค้ำหนึ่งคนนะคะ สวยน่าใช้มาก อ่ะ ถัดมาค่ะ คันนี้ จริงชอบเลขทะเบียนนี้มากเลยนะ หนูเล็กชอบเลขทะเบียนมากนะคะ เลขประจำตัวเลย นี่ คันนี้ค่ะ ยาริสแต่ได้เป็นโฉมใหม่ Hammerhead ค่ะ คันนี้สีเทาดำ ปี สองพันยี่สิบสาม เลขไมล์ สี่หมื่น นะคะ หนึ่งจุดสอง สปอร์ต ราคา สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน สีเทาดำสวยมาก ไฟตกกระทบลงมาทำไมสวยขนาดนี้ สวยอะไรเบอร์นี้ ไฟหน้าได้เป็นไฟแบบโปรเจคเตอร์พร้อมไฟ Daytime Running Light แล้วก็ไปโฉม Hammerhead ด้วย ไฟสวยนะคะ คันนี้ โอ้โห สวยจริงๆนะ แล้วก็ล้อแม็กได้เป็นสี two-tone ค่ะ เอี่ยมมากๆ เงาวับเลยพี่ๆคะ ติดฟิล์มมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ข้างในเขาหนูเล็กไม่แน่ใจนะในเรื่องของตัวออปชันนะคะ เสารับสัญญาณให้เป็นแบบ shark fin ค่ะ กระจกไล่ฝ้าติดตั้งให้แล้ว กระจกพัดเดิมโรงงานนะคะ แล้วก็ตัวนี้มันเป็นตัวเริ่มต้นนะคะ ตัวเริ่มต้นก็จะไม่ได้มีหน้าจอทัชสกรีนมาให้นะพี่ๆค่ะ เบาะผ้านะคะ แต่สวยจริง ใครไม่ได้ซีเรียสเรื่องออปชันนะ คันนี้ก็ถือว่าน่าสนใจนะคะ มาอัปเดตคันนี้คันสุดท้ายของแถวนี้แล้วกันเนาะ Toyota Vios อีกหนึ่งคันนะคะ Toyota Vios คันนี้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ไมล์ เก้าหมื่น ตัว หนึ่งจุดห้า มิตร ราคา สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ คันนี้ สวยนะคะ สวยเลย ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ ไฟ Daytime Running Light สปอตไลท์คู่หน้ามีค่ะ ล้อแม็กได้เป็นสีเงินนะคะ เหลี่ยมสันตัวรถคมชัดไม่มีรอยบุบลักยิ้มกระจกพาร์ทเดิมโรงงานนะคะ ด้านหลังนะ เสารับสัญญาณเป็นหางกระเบนค่ะ กระจกไร้ฝ้าติดตั้งให้แล้ว เพิ่งติดฟิล์มให้ใหม่ด้วยคันนี้นะคะ กล้องถอยหลังมีให้จากโรงงานเลย ทะเบียน แปดหกเจ็ด นะคะ ผ่อน rate อยู่ที่ประมาณ เจ็ดพัน รายได้ หมื่นห้าพัน เช่าซื้อคนเดียวจบนะคะ ใครสนใจคันไหนนะคะ กดติดตามได้เลยค่ะ แล้วก็โทรเข้ามาเบอร์ที่อยู่ในปักหมุดไว้ด้านล่างนะคะ ศูนย์ เก้า สาม สาม แปด เก้า สอง แปด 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 เบอร์นี้ add ไลน์ก็ได้หรือจะโทรเข้ามาก็ได้ค่ะ สอบถามเลยว่าชอบเป็นคันไหนนะคะ แจ้งเข้ามาได้เดี๋ยวหนูเล็กแนะนำในเรื่องของรายละเอียดการจัดไฟแนนซ์ รายละเอียดของรายได้ต่างๆ หรือว่าจะเป็นในเรื่องของสอบถาม rate ดอกเบี้ยต่างๆ เดี๋ยวเล็กแจ้งข้อมูลให้นะคะ หรือจะนัดเข้ามาทดลองขับก็ได้ค่ะพี่ๆค่ะนะประมาณนี้เลยค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามชมนะคะ เดี๋ยวครั้งหน้าหนูเล็กมีคลิปรถสวยๆให้ชมแน่นอนค่ะ เดี๋ยววันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ